ราะตอนนี้เรามีกิจกรรมโครงการดีๆใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ใช่เมื่อวานก่อนนี้ผมไปเป็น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 ประธานช่วงบ่ายในการสัมมนาเรื่องการช่วยชีวิตเด็กจมน้ำตาย
นะครับ ไปไหนมา อืม
แล้วผมก็ไปเจอท่านนายกอบต วัดละมุดนะฮะ
ฮะ
อำเภอ
อำเภอนครชัยศรี
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะท่านนายกอาทรนะได้ แสดงอะไรเยอะแยะแล้วผมทึ่งมากชื่นชมท่านมากแล้วก็มีหลายเทศบาลหลายอบตที่ช่วยสอนเด็กจมน้ำช่วยกู้ชีพช่วยสอนการกู้ชีพนะ
อืม ครับ
เด็กที่จมน้ำแล้วทำให้เด็กไม่ไม่จมน้ำคือลอยตัวเป็นว่ายน้ำเป็นอันนี้แล้วให้พี่น้องทุกคนเตรียมตัวเพราะเด็กปีหนึ่งนี่ตายเยอะนะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณอาทรนิดหนึ่ง
อืม ครับ
เพื่อมาดูว่าปัญหามันใหญ่มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะในพื้นที่ท่าน
อืม
แล้วท่านได้ทำอะไรดีงามเป็นตัวอย่างของ เอ่อเขาเรียกว่าอัศวินหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการ
เป็นโครงการตู้ตู้เป็นมีนวัตกรรมมาด้วยนะ
ครับครับใช่
เดี๋ยวถามท่านนายกเลย
เดี๋ยวได้ถามท่านนายกเลยเป็นโครงการอะไรเดี๋ยว
ครับท่านนายกอยู่ในสายท่านนายกอาทรสุนจันทร์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าเมื่อสักครู่นี้คุณหมอพรเทพเกริ่นมาให้ฟังแล้วครับทีนี้โครงการที่ที่ที่ท่านทำอยู่เป็นชื่อโครงการอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ
เออเป็นโครงการทีมผู้ก่อการดี
อ๋
อ๋อผู้ก่อการดี
ช่วยเด็ก
อ
อบตวัดละมุดครับผมอาจารย์ครับ
ทีมผู้ก่อการดีคุณหมอทำไมเราต้องมีโครงการนี้ขึ้นมาในพื้นที่ของอบตวัดละมุดด้วยนะ
เออ
เอออาจารย์ครับคือสถิติสถิติข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของเราอะนะครับว่าย้อนหลังไปสิบปีเนี่ยพบว่ามีเด็กไทยจมน้ำเสียชีวิตถึง เจ็ดพัน รายหรือเฉลี่ยตกวันละสองคนเลยครับอาจารย์ครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ครับ
แล้วก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่ผมอ่านมานะครับว่ามาในเรื่องเรื่องป้องกันการเสียชีวิตของเด็กจมน้ำด้วยเพราะว่าอัตราการเกิดของเด็กไทยณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ลดลงทุกปีนะครับสวนทางสังคมผู้สูงอายุของของประเทศเราด้วยนะครับ
อ่าฮะ โอเคครับทีนี้เด็กจมน้ำเยอะขนาดนี้แล้วในโครงการนี้ทำอะไรบ้างครับเอาลงรายละเอียดเลยว่าเรามีการทำอะไรเพื่อไม่ให้เด็ก
ในส่วนของชุมชนตำบลวัดละมุดเนี่ยเราจัดทำโครงการทีมผู้ก่อการดีช่วยชีวิตเด็กจมน้ำเนี่ยมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี
จมน้ำ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครับ
ก็การอบรมทั้งภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะครับแบ่งเป็นสามวันนะครับอาจารย์ครับ
อืม
ครับ
ก็ได้ทีมปฏิบัติการใต้น้ำของทีมน้องหนุ่มนะฮะเข้ามาช่วยอบรมให้ทุกปีฮะครับผมมีเว้นว่างไปช่วงสองปีที่เป็นสถานการณ์โควิดนะครับที่เป็น
ครับ
social distancing นะครับผมฮะ
ครับใช่ตอนมีโควิดนะฮะ
ครับ เอาเอาใครมาบ้างอ่ะมาช่วยป้องกันเด็กเนี่ยใครบ้างที่ต้องเข้ามาช่วยกันป้องกันเด็กจมน้ำ
ทีมที่ช่วยก็คือทุกภาคส่วนในชุมชนของเรานะครับก็คือมีเด็กนักเรียนซึ่งโรงเรียนในตำบลวัดละมุดเนี่ยมีสามโรงเรียนครับก็จะนำเด็กชั้นป
ครับ
สี่ ห้า หก ของทั้งสามโรงเรียนนะครับจำนวนโรงเรียนละห้าสิบคนนะครับกลุ่มเป้าหมายเราแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นภาคประชาชนก็ประกอบด้วยอสมอปพลแล้วก็ครูของทางโรงเรียนนั่นเองแล้วก็ทีมน้องๆของอบตวัดละมุดเราเองด้วยครับที่เข้าร่วมฝึกอบรมด้วยฮะก็กลุ่มเป้าหมายปีละก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับผมฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วเราเราอบรมเด็กแล้วเด็กเนี่ยเราประเมินไหมว่าเด็กเนี่ยหลังจากทำแล้วเนี่ยเขาช่วยชีวิตตัวช่วยตัวเองได้อย่างไรบ้างแล้วก็คนอื่นช่วยคนอื่นได้อย่างไรบ้างเรามีการประเมินไหมครับ
อืม
ครับเอ่อก่อนเข้าอบรมเนี่ยเรามีแบบสอบถามประเมินเด็กแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนนะครับว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการจมน้ำหรือสามารถ ว่ายน้ำเป็นไหมแล้วหลังการฝึกอบรมครบสามวันเนี่ยแล้วก็มีแบบประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าเขาได้อะไรจากการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้โดยส่วนใหญ่ผมตีว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถลอยตัวในน้ำได้ครับครับผมฮะ
อืม
สำหรับเด็กที่ไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นเลยแล้วคนประชาชนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะครับครับผมฮะ
แล้วแล้ว อ่าลอยตัวแบบไหนยากไหมลอยตัวครับ
อืม
ลอยตัวเป็นหงายโดยใช้ขวดแล้วก็ลอยตัวโดยไม่ต้องใช้ขวดเงี้ยลอยหงายอย่างเงี้ยฮะครับผม
ครับอันนี้ก็คือไปฝึกให้เด็กทุกคนได้ฝึกเลยเพื่อให้ลอยเป็นจริง
ครับ ใช่ครับพอดีได้ความอนุเคราะห์จากหมู่บ้านสวนขวัญนะฮะซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลมะละมุดของเราอะนะครับให้
ๆอ๋อมีสระ
ให้ความอนุเคราะห์สระว่ายน้ำทุกๆปีเลยครับผมฮะก็โชคดีก็คือเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องเรื่องการเช่าสถานที่เรื่องสระว่ายน้ำ
อ๋อ
ครับผมฮะ
ดีเลยครับทีนี้เห็นว่ามีนวัตกรรมอะไรสักอย่างเป็นตู้กู้ชีพอะไรเนี่ยฮะนวัตกรรมแบบนี้คือคืออะไรครับตู้กู้ชีพเนี่ย
คือปีนี้ทางทีมผู้ก่อการดีอบต.วัดละมุดนะครับได้ได้ทำนวัตกรรมขึ้นมาสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องตู้กู้ชีพโดยการนำตู้โทรศัพท์ขององค์การโทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะเราก็ทำหนังสือขอตู้โทรศัพท์ไปห้าใบแล้วก็นำตู้นี้มาให้นักศึกษา
อืม
คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลช่วยกันออกแบบในคลาสเรียนของเขาอะนะครับออกแบบว่าตู้
ครับ
กู้ชีพเนี่ยกระทั่งเรื่องการตั้งชื่อแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งภายในตู้รวมหนังสือต่างๆที่ควรจะที่เข้าใจง่ายนะครับมาอยู่ในตู้นี้โดยมีจุดวัตถุประสงค์ก็คือว่า เราจะนำตู้นี้ไปตั้งไว้ยังแหล่งน้ำจุดเสี่ยงในพื้นที่ของตำบลมะละมุดของเราอะนะครับ
อืม โอ้โห
แล้วก็ในในตู้เนี่ยก็คือตั้งแต่ด้านหน้าก็คือจะมี วิธีการ
อืม
ที่บอกว่าถ้าเราเจอผู้ประสบภัยทางน้ำเราต้องทำยังไงรวมไปทั้งกระทั่งถึงการปฐมพยาบาลโดยถูกวิธีนะครับการ
อืม
ซี พี อาร์ นะครับหรือเบอร์โทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า
อืม อืม
อันนี้ที่อยู่นอกตู้นะครับและส่วนที่อยู่ในตู้เนี่ยก็จะมีปุ่มฉุกเฉินกดเพื่อขอความช่วยเหลือ
อืม
ซึ่งเราจะทำความเข้าใจร่วมกันในชุมชนของเรานะครับว่าถ้าได้ยินสัญญาณนี้เป็นอันที่รู้กันว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับคนก็จะมาช่วยกัน
อืม ครับ
อืม
แล้วก็มีเสื้อชูชีพไม้กล่องปฐมพยาบาล
อืม
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแกลลอนเชือกนี้ฮะซึ่ง
เอาแกลลอนเชือกเอาไว้ทำอะไรแกลลอนกับเชือกอะ
แกลลอนกระเชือกนี่เราเรามีไว้ใช้สำหรับช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำซึ่งอยู่ระยะไกลอะฮะ
ครับ
เราก็จะผูกแกลลอนกับเชือกนะฮะแล้วก็โยนลงไปให้เขาจับแล้วก็ดึงเขากลับเข้าฝั่งครับผมเป็นการช่วยไกลครับผมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ ตอนนี้ในที่อบตมีสักกี่ตู้แล้วครับตู้ลักษณะเนี้ยฮะ
ตู้ที่เราผลิตทั้งหมดแล้วนำไปติดตั้งมีทั้งหมดห้าตู้ครับผมฮะ
อ๋อห้าตู้เป็น
ตามแหล่งน้ำจุดเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับที่มีคนชอบไปเล่นน้ำกันครับผมฮะ
ตามเลยสุ่มเสี่ยงไป คุณหมอก็ไปเห็นมาแล้วนะเมื่อกี้มีรูปคุณหมอด้วยนะไปยืนอยู่นะ
โอ้ไปเห็นมาแล้ว พอดีวันนั้นเราไปชื่นชมท่านผมมาช่วงบ่าย
อ๋อ
ช่วงเช้าท่าน รัฐมนตรีสมศักดิ์ เทพสุทินดรสมศักดิ์เทพสุทินได้ไปชื่นชมให้กำลังใจ
อืม
แล้วท่านรัฐมนตรีท่านได้ฝากอะไรคุณอาทรไว้บ้างครับ
อืมนี่นี่นี่คุณหมอยืนอยู่เนี่ย
ท่านรัฐมนตรี
ครับท่านรัฐมนตรีได้ฝากอะไรไหมฮะครับ
ท่านท่านก็ชื่นชมการทำงานของทีมผู้ก่อการดีทั่วประเทศนะครับที่ไปร่วมประชุมในวันนั้นนะครับเราเองส่วนหนึ่งก็ถือก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของของทีมผู้ก่อการดีจากทั่วประเทศที่ว่าเราก็มองว่าตระหนักถึงปัญหาของการจมน้ำของเด็กก่อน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 สมก่อนสมควรที่จะเสียชีวิตนะฮะเพราะนั้นก็ยังมองว่าเราก็จะสนับสนุน
ครับ
โครงการดีๆนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็จะขับเคลื่อนและก็ขยายวงกว้างให้มากยิ่งขึ้นในอนาคตครับผมครับ
ครับ ครับก่อนก่อนจบนี้ผมอยากจะให้ท่านนายกอาทรเนี่ย
โอเค
ช่วยเชิญชวนพี่น้องประชาชนช่วยแก้ปัญหานี้
อืม
อย่างเป็นรูปธรรมสักนิดหนึ่งครับก่อนจะจบนะฮะเชิญครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากไปยังท้องถิ่นทุกท้องถิ่นที่อยู่ทั่วประเทศไทยของเรานะครับ ผมมองว่าโครงการ ช่วยชีวิตคนจมน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยเป็นเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับลดการสูญเสียชีวิตของของคนก่อนวัยอันควรดังนั้นอยากให้ทุกท้องถิ่นแล้วก็ สถานศึกษา ผมพูดเผื่อไปถึงกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับอยากให้มีจัดคลาสหรือว่าชั่วโมงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการ ซี พี อาร์ ในห้องเรียนแล้วก็มีการทบทวนหลักสูตรบ่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งเราเรียนปีละครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมเรื่องการ ซี พี อาร์ ที่ถูกวิธีแต่ถ้าเกิดมีมีการทบทวนทุกหกเดือนหรือสามเดือนอย่างเงี้ยผมมองว่าเวลาเราประสบเหตุการณ์จริงเงี้ยเราจะช่วยเขาชีวิตเขาได้อย่างถูกวิธีและทันทันเวลาครับผม
ครับผมทราบว่าถ้าเลยยี่สิบห้านาทีตายสนิทนะ
ครับ
ถ้าต้องเร็วที่สุดก็ภายในสิบนาทีใช่ไหมครับเนี่ยแล้วเราเราเราทำเป้าหมาย
ฮะ ใช่ครับ
กี่นาทีกันไว้ที่เราจะทำกันในโครงการ ผู้ก่อการดีนี่ฮะ
เออสำหรับวัดละมุดเนี่ยเรามองไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าอยากจะอยากจะช่วยให้ทันภายในสิบห้านาทีที่หลังถ้าเกิดเราเราทราบว่ามีเหตุนะครับก็พยายามจะช่วยให้เร็วที่สุดครับผมครับ
อือฮึ
ก็
อาจารย์
ครับ
ขอบคุณมากสาธุ
ครับผมขอบโอ้โหดีมากเลย
ก็ขอร่วมอนุโมทนาผู้ก่อการดีต้นแบบของคนดีของประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าคนดีสีประเทศไทยแล้วกันฮะในวันเฉลิมพระชนมพรรษานี่ก็ขอให้
อืม
พวกเราทุกคนนะที่ทำกรรมดีเนี่ยได้ได้แต่ความสุขความเจริญกันทุกท่านทุกคนเลยครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์กรุเทพครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้นี่คุยกับท่านนายกอาทรสุนจันทร์นะครับเหมือนกับคุยกับสาธารณสุขจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ อ่า โอ้คุณไม่น่าเชื่อนะท่านเป็นคนหนุ่ม
เออ
ไฟแรงแล้วก็ทำจริงจังเลยแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีคิดอะไรที่แบบคนราชการทำไม่เป็น
เออ ครับ เออเอา
เฮ้ยเอาตู้มา
ดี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 เป็นต้นแบบเป็นต้นแบบ
แล้วก็เป็นต้นแบบแล้วเวลาเด็กจมน้ำเขาก็คนเขาวิ่งเข้าไปในตู้แล้วกดปุ๊บมันก็มีเสียงกระจายเสียงทั่วหมู่บ้านเลยละ
เออ เออ
ร้องดังลั่นลั่นลั่นตกตกน้ำตกน้ำทุกคนก็วิ่งมาช่วยกัน
อาลาว ครับ
อันนี้สุดยอดเลยไอเดียดีเยี่ยมเลยนะครับ
โอเคครับผม